คุณผู้ชมครับเหตุการณ์ลอบวางระเบิดรางรถไฟสายหาดใหญ่ปาดังเบซาร์ซึ่งเกิดขึ้นเมื่อช่วงเที่ยงของวันที่สามธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า
เออเดี๋ยวทีนี้
ที่ผ่านมานะครับ
คือมันมีตู้อ่ะ
ผ่านมาสองวันตอนนี้ข่าวคราวก็ยังเงียบอยู่ในการที่จะติดตามไล่ล่าคนร้ายหรือว่าหาเบาะแสของคนร้ายนะครับตอนนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจหรือว่าเจ้าหน้าที่ทหารฝ่ายความมั่นคงต่างๆก็กำลังเร่งไล่ล่าหาคนร้ายนะครับว่าคนร้ายที่ลงมือใน ครั้งนี้เป็นคนร้ายกลุ่มใดโดยในเรื่องนี้พลตำรวจตรีปิยวัฒน์เฉลิมศรีรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเก้าก็ระบุว่าคนร้ายที่ลงมือจะจะต้องวางแผนมาเป็นอย่างดีนะครับโดยมีทั้งคนที่อยู่ในพื้นที่และนอกพื้นที่ร่วมลงมือ เพราะหากเป็นคนนอกพื้นที่ก็คงจะ ไม่คุ้นชินเส้นทางโดยขณะนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจก็กำลังเร่งตรวจสอบกล้องวงจรปิดตามเส้นทางต่างๆนะครับเพื่อที่จะนำตัวคนร้ายรายนี้มาดำเนินคดีให้ได้นะครับ
รับความเสียหายเยอะเนื่องจากว่าฝังไว้แล้วก็มุ่งต่อเป้าหมายในโบกี้ต้นๆอาจจะเป็นหัวจักรหรือโบกี้ต้นๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ส่งผลกระทบนะครับในโบกี้ประมาณห้าโบกี้
ครับ
ครับที่ได้รับความเสียหายครับ
กับเป็นการจุดชนวนระเบิดด้วยอะไรครับ
ครับในตอนนี้กำลังตรวจอยู่นะครับแต่ในเบื้องต้นก็น่าจะการเป็นการบังคับจุดนะครับไม่ไม่ได้เกิดจากการระเบิดโดยธรรมชาติเป็นการบังคับจุด
ก็แสดงว่ามีคนร้าย
ครับครับครับก็ประมาณนั้นประมาณนั้นประมาณนั้น
กดรีโมท ครับ
เบื้องต้นเชื่อมโยงกับพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ไหมคะจากการตรวจสอบเบื้องต้น
ครับก็มีฐานข่าวอยู่นะครับซึ่งเราก็เฝ้าระวังอยู่จริงๆแล้วเราได้ข้อมูลมานานแล้วเราก็เฝ้าระวังและส่วนหนึ่งเราก็ควบคุม ผู้ปฏิบัติการไปส่วนหนึ่งแล้ว
ครับ
นะครับแต่เขาก็ยังดำรงความตั้งใจอยู่แต่ในเรื่องนี้ ในกลุ่มถ้านะครับกลุ่มก่อเหตุเนี่ยเรามีฐานข้อมูลอยู่พอสมควรก็เดี๋ยวรอผลการสืบสวนการตรวจพิสูจน์นะครับอีกนิดนึงนะครับรวมทั้งพี่น้องประชาชนนะครับเนื่องจากการปฏิบัติการเป็นเวลากลางวันนะครับก็ต้องช่วยกันใครพบเบาะแสก็แจ้งข่าวนะครับ
ครับ
นะเจ้าหน้าที่เราทำเต็มที่ครับท่าน แม่ทัพภาคที่สี่นะครับท่านผู้บัญชาการตำรวจ ภูธรภาคเก้าแล้วก็ด้วยความห่วงใยของท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติด้วยนะครับเราคิดว่า คดีนี้เดี๋ยวได้มีการประชุมรวบรวมพยานหลักฐานต่างๆเชื่อว่าจะมีความคืบหน้าพอสมควรครับ
ครับ มีคนในพื้นที่เอ่ออยู่ในเป้าหมายหรือเปล่าครับ
ครับคือตอนนี้เดี๋ยวรอการสืบสวนก่อนนะครับแต่ปกติการปฏิบัติการของเขามันก็ต้องมีคนที่อยู่ในพื้นที่ที่คอยดูปฏิบัติหน้าที่ที่ทำหน้าที่แตกต่างกันไปนะฮะนะครับชุดปฏิบัติการก็ชุดหนึ่งคนที่ดูเป้าหมายก็ชุดหนึ่งเพราะฉะนั้นวันครั้งนี้ถือว่าเป็นการทำนอกเขต นะครับพื้นที่ นะครับนอกเขตพื้นที่ที่เป็นพื้นที่สามจังหวัดสี่อำเภอนะครับก็มัน ความเสียหายที่มันเกิดขึ้นบางครั้งเขาไม่ได้คิดว่ามันจะส่งผลกระทบอะไรเราก็ต้องช่วยกันดูพี่น้องประชาชนนะครับครับ
ฝากยังไงไปถึง
หลังจากนี้จะมีมาตรการยังไงบ้างครับท่าน
ครับผม
จะฝากยังไงไปถึงพี่น้องประชาชนที่อยู่แถว อ่า อยู่แนวรางรถไฟว่าถ้าเห็นอะไรที่ต้องสงสัยหรือว่าอะไรให้แจ้งอะไรยังไงครับ
ครับ ก็ฝากถึงพี่น้องประชาชนทุกคนช่วยกันเฝ้าดู นะครับเรื่องหนึ่งในเรื่องของระบบสาธารณูปโภคเรื่อง เกี่ยวกับเรื่องของการขนส่งต่างๆก็ยังเป็นเป้าหมายของเขามาโดยตลอดนะครับโดยเฉพาะพื้นที่สามจังหวัดสี่อำเภอแต่ตอนนี้ก็ออกมานอกพื้นที่ตรงนี้แล้วเราก็ต้องช่วยกันดูก็เป็นเป้าหมายครับเพื่อทำลายความเชื่อมั่นของรัฐเพื่อทำลายความเชื่อมั่นของเจ้าหน้าที่เรานะแล้วก็เป็นเป้าหมายที่เขาค่อนข้างจะ ดำเนินการได้ง่ายเป้าหมายครับ
หลังจากนี้มีมาตรการเข้มข้นไหมครับในการป้อง
ครับครับก็แน่นอนครับจริงๆเราเข้มข้นมานานแล้วแต่ก็เฝ้าระวังจริงๆข่าวตัวนี้เราเราเราติดตามมาแล้วส่วนหนึ่งแล้วก็ เราควบคุมตัว นะครับแล้วก็ได้ตัวไปพอสมควรเนี่ยนะแต่เขาก็ยังมีความมุ่งมั่นก็ยังมีตัวแทนที่จะสามารถปฏิบัติการเราเราก็ตามต่อไปครับนะครับเราก็ตามต่อก็นั่นไงครับถึงบอกว่าเขาพยายามทำทุกอย่างที่มันเป็นการ ทำลายความเชื่อมั่นนะครับมันเป็นทุกอย่างที่ทำลายความเชื่อมั่นซึ่งจริงๆเราก็ทำมาประชาชนพี่น้องประชาชนก็ช่วยกันมาได้ดีตามลำดับหนึ่งแล้วเพราะฉะนั้นก็ต้องช่วยกันต่อไปนะครับในฝ่ายความมั่นคงก็ต้องช่วยกันทั้งทหารตำรวจฝ่ายปกครองก็ต้องควบคุม นะครับควบคุม กลุ่มเหล่านี้ได้ประชาชนก็ต้องช่วยกันเพื่อให้มันเกิด นะครับความสงบเรียบร้อยเศรษฐกิจอะไรต่างๆมันจะได้เดินได้
ในฐานะของพี่น้องประชาชนก็ต้องฝากไปยังเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับเพราะว่าเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นมาซ้ำๆนะครับก็เจ้าหน้าที่ก็น้อยครั้งที่จะสามารถ จับกุมตัวคนร้ายมาดำเนินคดีได้ตามกฎหมายนะครับไม่ว่าจะเป็นสาเหตุใดก็แล้วแต่นะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความมั่นคงเรื่องของความ เรื่องของการก่อกวนนะครับรวมทั้งการสร้างบรรยากาศให้เสียบรรยากาศการท่องเที่ยว ซึ่งในขณะนี้พอหลังจากโควิดจบไปนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียสิงคโปร์ก็กำลังเดินทางเข้ามาในพื้นที่จังหวัดสงขลาและอำเภอหาดใหญ่เป็นจำนวนมากนะครับเรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่จะต้องเฝ้าจับตาดูนะครับ ใครที่มีเบาะแสนะครับก็สามารถที่จะแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจหรือว่าแจ้งเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงได้โดยหมายเลขหนึ่งสามสี่หนึ่งนะครับกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้าใครที่แจ้งเข้าไปทางเจ้าหน้าที่ก็จะรักษาความลับของคนที่แจ้งเข้าไปเป็นอย่างดีนะครับไม่ต้องห่วงนะฮะว่าพอแจ้งเข้าไปแล้วจะได้รับอันตรายนะครับเพราะว่าเจ้าหน้าที่จะปกปิดเป็นความลับอย่างดีครับ ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับขอบคุณภาพข่าวจากทีมงานข่าว เอ็น บี ที สงขลาพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ